สงครามเนี่ยควรจะให้มันอยู่จำกัดอยู่ในพื้นที่ แต่ตอนนี้ความอันตรายของมันเริ่มจะขยายวงไปเป็น regionalize แล้วคือในคือในคือในภาคพื้นแล้ว เราไม่อยากให้มันเห็นแล้วเรามีแรงงานอยู่เยอะ
ดู เหมือนเดิม
ใช่ไหมครับผมเองผมก็แล้วฝ่ายฝ่ายความมั่นคงเอ่ย ท่านรองนายกอนุทินเอ่ยก็เป็นห่วงเรื่องนี้ใช่ไหมฮะแล้วแรงงานอยู่ในภาคอีสานในจังหวัดอุดรเนี่ยผมไม่รู้มีเยอะขนาดไหนอ่ะใช่ไหม
มีแส งไฟมี
สี่พันสี่สองคนครับ
ท่าน ใช่ไหมใช่ไหมท่านเองท่านก็ต้องช่วยพวกท่านก็ต้องช่วยกระจายลงพื้นที่หน่อยแล้วก็ช่วยพยายามบอกหน่อย
จากคนร้อยพันที่ ยืนไกลกัน
ตลอด สองวันที่ผ่านมาก็มีความไม่สบายใจอย่างมาก
กลับรู้สึกว่าไกลแสนไกล
อยากให้กลับมาเถอะนะครับกลับมาบ้านเราดีกว่า
อะไรมันหายไป จากหัวใจ ของเรา โอ้ โอ้ ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน อ่อนแอจนเกินจะเข้าใจครั้งหนึ่ง ที่เคยสัมผัส ในหัวใจ ว่ารักยังเหลืออยู่ อ๋อ แต่วันนี้ดูเหมือนมัน
นายจ้างเอารัดเอาเปรียบ
ลบเลือน
ทำงานหนัก
ก่อนที่มัน
เขาไม่ได้เห็นเราเป็นมนุษย์เหมือนเขาเขาเห็นเราเป็นสมบัติหรือเครื่องจักรที่จะใช้ทำงานผลิตเงินให้เขาแค่นั้น
จา งหายไป สักวันจะ ลบ ลง
หนูไม่อยากให้ใครไปเลย
จะ มี ใคร
ถ้าจะไปทำงานภาคเกษตร
ส น
หรือว่าร้านอาหาร
ใจ
แนะนำให้อยู่บ้าน อยู่กับครอบครัว ไม่มีจะกินก็อยู่กับลูกกับ
ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา
ภรรยาอยู่กับครอบครัวดีกว่า
ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน โอ้ โอ้ โอ้ร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บหัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ วิงวอนให้มันสิ้นสุดลง ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน ไม่รู้เมื่อไรจะผ่านพ้นร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บหัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง โอ้ No ไม่รู้ ไม่รู้ และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง โอ้ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ไม่รู้ และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ ว่าชีวิต และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง เข้มแข็ง เมื่อไรจะเข้มแข็ง ไม่รู้ ก็ไม่รู้ ไม่เคยได้ยินเสียงคน หกหมื่นห้าพัน คนร้องเพลง พร้อมๆกันมาก่อนในชีวิตครับผม อยากได้ยินเสียงที่เพราะที่สุดในชีวิตสักครั้งฮะ สักครั้ง ทำไมแค่ลมเพียงแค่
สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีค่ะ อุณหภูมิภาคพื้นขณะนี้นะคะกำลังอบอุ่นดีๆนะคะเป็นเต้าไมโครเวฟ
แค่เพียงแผ่นฟ้า
ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะขอความกรุณาทุกท่านยังคงนั่งประจำที่ และยังคงปิดโทรศัพท์มือถือของท่านนะคะจนกว่าสัญญาณแจ้งเราสายเข็มขัดที่นั่งจะดับลงและเครื่องบินจอดสนิท
ร่องรอยจากคำ
โปรดใช้ความระมัดระวังในการเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะลงจากเครื่องนะคะอย่าลืมขนมไรซ์สกามี่โตเกียวบานาน่าโปเตโต้ฟาร์มบวยที่เก็บอยู่ทางด้านบนนะคะเพราะว่าสิ่งที่เป็นของฉัน ก็คือของท่านค่ะในนามของสายการบินแอร์เอเชียนะคะกัปตันสิทธานักบินผู้ช่วยพัชระพร้อมด้วยพนักงานต้อนรับของเราทุกคนนะคะและหัวหน้าพนักงานต้อนรับของเราที่อยู่ทางด้านหลังสุดของเครื่องบินนะคะหันหลังไปเจอเลยนะคะโยงผมสูงที่สุดนะคุณมามิโกโกและดิฉันนะคะชาริกาโรมานอฟค่ะเป็นผู้ประกาศในช่วงเวลานี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านค่ะที่ใช้บริการของเราในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองถูกรางวัลที่หนึ่งกันทั่วหน้านะคะและหลัง สิบหก ตุลากลับมาเดินทางกับเราอีกครั้งนะคะและอย่าลืมแบ่งเงินรางวัลที่หนึ่งให้กับลูกเรือของเราด้วยขอบคุณ
ยังจะไม่มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน ไม่รู้ ไม่รู้ ร่องรอยจากคำไม่กี่คำ แค่เพียงแววตาที่ ยังทำให้เจ็บหัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง ขอบคุณมาก